สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังท่านกำลังติดตามรับฟังรายการแล้วก็รับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ก็วรวรรณ ทิพย์วารีรมย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการนี้นะคะออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรหรือว่าที่ Facebook นะคะ NURADIO นเรศวรค่ะ วันนี้นะคะดิฉันได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ระวีวรรณ พิไลเกียรติค่ะ อาจารย์นะคะท่านเป็นอาจารย์ในกลุ่มสาขาวิชาการพยาบาล มารดาแล้วก็ทารกนะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่มีภาวะเสี่ยงทั้งในระยะก่อนคลอด ระยะตั้งครรภ์แล้วก็ระยะหลังคลอดเนี่ยนะคะ สวัสดีนะคะอาจารย์ดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาคุยกับเราค่ะ ก็เลือกเรียบร้อยนะคะ จะมาคุยกับเราในเรื่องของหัวเรื่องที่ชื่อว่าการดูแลตนเองอย่างไรนะคะ เมื่อมีภาวะเบาหวานในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ ฟังชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะคะ แล้วอาจารย์ท่านก็มีประสบการณ์ในเรื่องของคนไข้กลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจารย์คะไม่ทราบเรื่องนี้มีความสำคัญยังไงอะคะ
ค่ะ คือก็ด้วยปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีที่มันเจริญขึ้น แล้วก็เศรษฐกิจที่มันมีความเจริญขึ้นนะคะ ก็ทำให้พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็โดยเฉพาะจากการสำรวจของสุขภาพของคนไทยเนี่ยก็พบว่าภาวะอ้วนลงพุงซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานเนี่ยพบมากขึ้นในผู้ชาย เอ้ย ผู้หญิงนะคะ มากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะในช่วงอายุ 15-29 ปีนะคะ แล้วก็ช่วงอายุ 30-44 ปีเนี่ยพบร้อยละ 50.4 ซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยถือว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์ของการที่เราจะมีลูกนะคะ ฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าโรคเบาหวานเนี่ยเลยพบในขณะตั้งครรภ์มากขึ้นนะคะ ทั้งเบาหวานที่เป็นมาก่อนการตั้งครรภ์แล้วก็ภาวะเบาหวานที่เกิดจากการตั้งครรภ์นะคะ
แล้วอย่างนี้มันต่างกันยังไงคะอาจารย์ระหว่างคนที่เป็นก่อนกับเพิ่งจะมาเป็นช่วงที่ตั้งครรภ์
ค่ะ คือความหมายของเบาหวานเนี่ย ถ้าเป็นเบาหวานที่เป็นมาก่อนการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ก็คือว่าหญิงตั้งครรภ์รายนั้นน่ะเขาเป็นเบาหวานนะคะมาก่อนแล้วก็มาเกิดการตั้งครรภ์ทีหลังนะคะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเบาหวานที่เกิดจากการตั้งครรภ์เนี่ย ก็หมายถึงว่าหญิงตั้งครรภ์นั้นน่ะตั้งครรภ์ก่อนแล้วก็มาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานเนี่ยนะคะ เมื่ออายุครรภ์ประมาณ
อ๋อ
24-28 สัปดาห์นะคะ สำหรับ
อ๋อ
กลุ่มที่เป็นเบาหวานจากการตั้งครรภ์เนี่ย เมื่อหลังคลอดไปแล้วเนี่ยภาวะเบาหวานเนี่ยก็จะหายไปนะคะ
อ๋อแสดงว่าคนที่มาเป็นทีหลังก่อนหน้านั้นคือปกติดีทุกอย่างพอท้องปุ๊บก็เพิ่งมาตรวจเจอเบาหวานแต่ส่วนใหญ่ก็จะหายไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ทุกรายที่จะหายไปนะคะ เป็นบางรายที่จะหายไป แต่ถ้าเคสไหน
อ๋อ
รายไหนที่ไม่หายไปเนี่ยก็จะเป็นเบาหวานที่ต้องไปรักษากับแพทย์ทางอายุรกรรมต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะไม่ทราบว่าอย่างเงี้ยมันส่งผลยังไงกับผู้หญิงตั้งครรภ์บ้างคะถ้าเกิดพบว่าเป็นเบาหวานช่วงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ
นะคะ ค่ะก็ไม่ว่าเบาหวานนั้นจะเป็นเบาหวานมาก่อนตั้งครรภ์หรือว่าเป็นเบาหวานที่เกิดจากการตั้งครรภ์นะคะก็ส่งผลกับหญิงตั้งครรภ์และก็ทารกในครรภ์ ทั้งสองฝ่ายโดยผลที่เกิดกับหญิงตั้งครรภ์นะคะก็เช่นว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงระหว่างตั้งครรภ์นะคะเกิดการแท้งนะเกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะคะนอกจากนั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
ในหญิงตั้งครรภ์ที่เป็นเบาหวานมาก่อนการตั้งครรภ์นะคะก็อาจจะทำให้โรคเบาหวานเนี่ยมีอาการรุนแรงมากขึ้นเมื่อเขาตั้งครรภ์นะคะเพราะว่าโดยเฉพาะเมื่ออายุครรภ์ที่มากขึ้นไอ้ตัวฮอร์โมนที่ผลิตจากรกอะค่ะนะคะก็จะมีผลทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินมากขึ้นก็มีผลว่าทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลของหญิงตั้งครรภ์ในกลุ่มนี้ก็จะยากขึ้นนะคะอาจารย์นะคะและทีนี้สำหรับในของทารกนะคะของทารกอาจจะทำให้ทารกถ้าแม่ควบคุมน้ำตาลไม่ดีเนี่ยทารกจะตัวโตนะคะเกิดภาวะคลอดยากการคลอดติดไหล่นะคะบางรายก็อาจจะเกิดต้องผ่าตัดคลอดนะคะนอกจากนั้นเนี่ย
อืมอืม อ๋อ อ๋อ อืม อืม
ทารกก็อาจจะเกิดการคลอดก่อนกำหนดทารกเกิดมาแล้วตัวเล็กนะคะเจริญเติบโตช้าในครรภ์หรือบางรายก็รุนแรงก็คืออาจจะเกิดภาวะทารกตายในครรภ์ได้ค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม โอ้งั้นก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะอาจารย์
ค่ะฮะค่ะ
ไม่เนื่องจากอาจารย์นะคะเจอขึ้นวอร์ดขึ้นฝึกงานขึ้นนิเทศนิสิตประจำก็น่าจะเจอเคสบ้างจากอาจารย์ยกตัวอย่างที่เราเจอแบบที่ว่าเจอแล้วเขาไม่ตระหนักในการดูแลตนเองเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จะมีตัวอย่างมา2รายนะคะผู้คลอดรายแรกเนี่ยอายุ36ปีนะคะแล้วก็เป็นท้องที่2มาฝากครรภ์เมื่ออายุครรภ์เนี่ยประมาณ18สัปดาห์นะคะ
อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วก็ผลการคัดกรองเบาหวานเนี่ยพบเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์
อืม
แต่หลังจากนั้นนะคะผู้คลอดรายเนี้ยก็ไม่มาตรวจตามนัดนะคะไม่มาฟัง
อืม
ผลการตรวจเบาหวานพยาบาลที่แผนกฝากครรภ์โทรตามก็ตามไม่ได้แล้วหลังจากนั้นผู้คลอดรายเนี้ยค่ะก็ไม่ได้มาติดตามนัดไม่ได้มาตรวจครรภ์ตามนัดเลยนะคะ
อ๋อทิ้งเลย
จนกระทั่งใช่ฮะจนกระทั่งเมื่ออายุครรภ์ประมาณ37สัปดาห์นะคะ ผู้คลอดรายนี้ก็มาโรงพยาบาลด้วยเจ็บครรภ์คลอดนะคะแล้วก็ตรวจพบว่ามี ความดันโลหิตสูงระหว่างตั้งครรภ์นะคะมีบวมตามตัวซึ่งความดันโลหิตสูงเนี่ยก็อยู่ในขั้นรุนแรงนะคะซึ่งแพทย์ก็ต้องให้การรักษาด้วยให้ยากันชักแล้วก็ต้องผ่าตัดคลอดนะคะกับอีกเคสหนึ่งก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะคะคือเคสนี้เป็นอายุครรภ์อายุ27ปีนะคะอายุครรภ์ตอนที่มาฝากครรภ์เป็นท้องแรกนะคะมาฝากครรภ์ตอนอายุครรภ์20สัปดาห์แล้วก็ตรวจพบว่าเป็นเบาหวานนะคะแต่เคสนี้ก็เช่นเดียวกันคือผู้คลอดเนี่ยไม่มาฝากครรภ์ตามนัดย้ายไปอาศัยอยู่ที่อื่นนะคะแล้วก็ไม่ไปตรวจครรภ์ตามนัดเลยแล้วเคสเนี้ยก็กลับมาด้วยว่าอายุครรภ์ประมาณ38สัปดาห์เจ็บครรภ์คลอดนะคะก็มาที่โรงพยาบาล
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ก็เคสผู้คลอดรายนี้มีปัญหาว่าในช่วง คลอดเกิดภาวะคลอดติดไหล่นะคะเกิดภาวะคลอดไหล่ยาก
โอ้ อืมอืมอืม
คลอดติดไหล่ก็ปัญหาที่ตามมาเด็กที่คลอดออกมานะคะเกิดภาวะขาดออกซิเจนอย่างรุนแรง
โอ
นะคะเกิดกระดูกไหปลาร้าหักแล้วก็เกิดเส้นประสาทที่แขนนะคะถูกกดนะคะซึ่งก็จะมีผลทำให้เด็กเนี่ยอาจจะเกิดการเสียชีวิตหรือพิการได้หลังคลอดค่ะ
้ อืม โอ้ยมันรุนแรงมากเลยนะคะเนี่ย
ค่ะฮะ
เพียงแต่ว่าคือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดถ้ารู้ว่าตัวว่าเป็นก็ควรจะต้องรีบมาตัดติดตามแต่แสดงว่าจากเคสของอาจารย์นี่คือรู้ตัวว่าเป็นแล้วก็หนีหายไปเลย
ค่ะ ใช่ฮะก็คือ1รายเนี่ยคือไม่ทราบผลเพราะว่าไม่มาตรวจตามนัดอีกรายหนึ่งเนี่ยทราบแต่ไม่ยอมมาตรวจตามนัดเองด้วยอาจจะไม่รู้ว่าเบาหวานเนี่ยมันมีผลกระทบกับเขาอย่างไร
อ๋อ อืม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  อืมแล้วอย่างเงี้ยเราพอจะมีวิธีการป้องกันหรือมีวิธีการระวังตัวดูแลตัวเองงี้บ้างคะอาจารย์อย่างเงี้ย
อาจารย์ที่สำคัญนะคะเมื่อไหร่นะคะที่หญิงตั้งครรภ์น่ะ ทราบว่าตัวเองเป็นเบาหวานนะสิ่งที่
อืม
หญิงตั้งครรภ์จะต้องดูแลตนเองก็คือเรื่องแรกการควบคุมอาหารนะคะซึ่ง
อืม
ปกติในหญิงตั้งครรภ์เมื่อถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานเนี่ยจะ พบนักโภชนากรนะโภชนากรก็จะแนะนำว่าเขาจะต้องรับประทานอาหารอย่างไร
อืม อืมอืมอืม
นะคะฉะนั้นการเรื่องการควบคุมอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะคะต่อไปก็คือเรื่องการออกกำลังกายนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้
อืม
ช่วยในการที่จะทำให้กลูโคสเนี่ยมันเกิดการเผาผลาญก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย มันลดลงได้นะคะนอกจากนั้นนะคะก็คือการควบคุมน้ำหนักนะคะซึ่งหญิงตั้งครรภ์แต่ละรายเวลาไปฝากครรภ์เนี่ยคุณพยาบาลก็จะแนะนำว่าเขาควรมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะก็ขอให้ ติดตามเหมือนทำตามที่คุณพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางสุขภาพแนะนำนะคะนอกจากนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฉีดอินซูลินนะคะก็คือการใช้ยารักษาอย่างเช่นหญิงตั้งครรภ์ถ้ารายไหนเป็นเบาหวานก่อนตั้งครรภ์เนี่ยเขาจะได้ยารับประทานใช่ไหมคะพอตั้งครรภ์ปุ๊บหมอจะเปลี่ยนมาเป็นยาฉีดก็คือการฉีดอินซูลินนะคะหรือ
อืม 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 อืมอืมอืม อ๋อ อ๋อ
ในบางรายเนี่ยหมอจะเริ่มให้ด้วยการควบคุมอาหารกับออกกำลังกายก่อนแต่ถ้าไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลได้เขาจะเปลี่ยนมาเป็นยาฉีดอินซูลินนะคะฉะนั้นสิ่งที่มีความสำคัญมากก็คือการฉีดอินซูลินเนี่ยก็ขอให้คุณแม่นะคะ
อืม
ทำตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะนอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนหลังเนี่ยเราใช้มากก็คือการติดตามระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองนะคะ
อืม อืม
ก็คือว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะได้รับการเจาะน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลที่ แบบว่าทุกวันด้วยตนเองนะคะอันนี้เพราะมันจะเป็นข้อมูลให้เห็นว่าระดับน้ำตาลของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็
อืม อืม
ถ้ายิ่งน้ำตาลสูงมากเนี่ยก็จะส่งผลกับ สุขภาพของทารกในครรภ์นะคะ
อืม
นอกจากนั้นนะคะก็เรื่องของการมาตรวจตามนัดนะอย่างที่เล่าไป2ผู้กรณีศึกษา2รายเนี่ยคือเขาไม่มาตรวจตามนัดก็เลยมีปัญหาว่าทำให้เขาไม่รู้ว่าสุขภาพทารกในครรภ์เป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าถ้าหญิงตั้งครรภ์มาตรวจตามนัดเนี่ยหมอก็จะตรวจอุลตราซาวด์เพื่อประเมินน้ำหนักว่าเด็กเนี่ยจะสามารถคลอดเองทางช่องคลอดได้ไหม นะคะนอกจากนั้นนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการนับลูกดิ้นนะคะ
อืม อืม
คุณแม่ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเมื่ออายุครรภ์เกิน 28 สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยจะต้องนับลูกดิ้นและบันทึกลูกดิ้นทุกวันนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าสุขภาพทารกในครรภ์เป็นอย่างไรนะคะแล้วท้ายสุดเลยนะคะ
ค่ะ อืม
คุณแม่ที่เป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์จะต้องได้รับการตรวจคัดกรองภาวะเบาหวานหลังจากที่คลอดไปแล้ว
อืม
12 สัปดาห์
อืม
นะคะถ้าหญิงตั้งครรภ์รายไหนเนี่ย พบว่าระดับน้ำตาลในเลือดปกตินะคะไม่ได้เป็นเบาหวานควรตรวจเบาหวานทุก
อืมอืม
3 ปี
อืม
นะคะแต่ถ้าหญิงตั้งครรภ์รายไหนเนี่ยน้ำตาลผิดปกติและถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานจะต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องกับแพทย์ทางอายุรกรรมค่ะ
อืมพูดง่ายๆคือแม้ว่าจะคลอดเสร็จแล้วก็ต้องไปกินยาเบาหวานต่อหรือต้องมีวิธีการรักษายาเบาหวานต่อ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อืมค่ะก็วันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรระวีวรรณพิไลเกียรตินะคะที่มาพูดคุยกับพวกเราในวันนี้ค่ะก็หวังว่าสัปดาห์หน้านะคะก็จะเชิญอาจารย์มาคุยกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องเกี่ยวกับหญิงตั้งครรภ์ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะหากว่าคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอหรือว่าต้องการจะติชมรายการค่ะก็เขียนอีเมลมาหาเราได้นะคะที่ nuradio107.25@hotmail.com หรือว่าที่ NURADIO นเรศวรนะคะ Facebook นะคะก็ตามนี้เลยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะดิฉันวรวรรณ ทิวารีลมแล้วก็ทีมงานนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดค่ะพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ